สวัสดีครับ เช้าอีกวันหนึ่งครับที่ โรงพยาบาลบุษราคัม วันนี้อึดอัดมาก เมื่อคืนละหมาดนอน กับบรรดาน้องๆจิตอาสา เที่ยงคืนมีคนปลุก บอกมีคนหายใจไม่ทันมั่งอะไรบ้างเอานี้ก่อนนอนเนี่ยนะผมเห็น มันจะมีรถคันสุดท้ายที่เราประกาศปิดรับแล้วมีคันสุดท้ายที่มาส่ง รับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขามองหน้าผม รู้สึกจะทำกู้ภัยนะฮะล่มไทรลำหิน127หรืออะไรนะฮะรหัส เคยเห็นหน้ากันเราคือกู้ภัยด้วยกันเราช่วยเหลือกัน แล้วก็ช่วยเหลือร่วมมือกันช่วยเหลือผู้ป่วยช่วยเหลือประชาชนเราเป็นอาสาที่มาจากประชาชนเพื่อช่วยประชาชนลงจากรถกอดผมยกมือไหว้บัง ช่วยผมหน่อยผมเหนื่อย เต็มที่กันแล้วจากรูปถ่ายประมวล ก่อนถึงที่ถึงนี้ เขาเสียชีวิตแล้ว 3:30 ซึ่งผมไป อยากจะล้าง ไม่อยู่ ผมขอแสดงความเสียใจกับลำหิน127ด้วยครอบครัวลำหิน127ด้วย วันนี้จากความอึดอัด ผมพูดแทนใจเจ้าหน้าที่พยาบาล หมอ หรือรองผู้ในการบุษราคัม นะและอาสาต่างๆ พนักงานทำความสะอาดและพนักงานทุกคน ผมเป็นกระบอกเสียงแทนพยาบาลหรือพนักงานที่นี่และผู้ป่วยที่นี่ ทุกคน ไม่ต้องการอะไร เพื่อจากคนที่มีความรู้เพื่อความรู้ที่โง่ๆของผม อาจจะไปกระตุ้นจิตใจใครได้ เป็นบทเรียนเหมือนกับซาติก้าเหมือนกับสึนามิ โควิดมันร้ายแรงกว่าซาติก้าโควิดมันร้ายแรงกว่าสึนามิ มันมาเมื่อไหร่ไม่รู้ตัว คนที่นั่งคุยดีกับผมล้มฟุบและตาย ไม่รู้ตัว ครอบครัวสูญเสีย ลูกติดโควิดอยู่ข้างในส่วนพ่อต้องเผา บางคนไม่มีรูปถ่ายด้วยซ้ำไป อาสาไปช่วยคน ผมก็ใจคนป่วยก็ปิดข้อมูลเอราวัณก็อยู่ในโทรศัพท์ ผมไม่โทษใครทั้งสิ้นทุกคนอยากช่วยกัน แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราแก้ปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นดีกว่าดีกว่าไปโทษใคร ดีกว่าไปโทษเอราวัณดีกว่าไปโทษนู่นโทษนี่แต่คนที่มีสิทธิ์จัดการคนที่มีสิทธิ์สั่งการคนที่มีสิทธิ์สั่งเงินมาช่วยนี่สิครับ ต้องคิดได้แล้ว อ่านประวัติศาสตร์ชาติไทยมากผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะพ่อผมสอนมานะชอบอ่านหนังสือ พระเจ้าเสือเอ่ยพระเจ้าตากออกไปชกมวยออกไปดูแลพวก ติดดินเห็นการทำงานเห็นอะไรทุกอย่างเข้าถึง ราษฎรเข้าถึงประชาชน รู้แจ้งเห็นจริง ไม่ใช่ว่าประกาศว่ากูจะไปที่บุษราคำ กว่าจะมาจะมีไอ้พวกเอาหน้าใหญ่โตมาเคลียร์สถานที่เรียบร้อย โอ้ทุกอย่างสะอาดหมด เจ้าหน้าที่หน้าแหย่ไปโดนต่อว่าโดนตำหนิทั้งที่เหนื่อยทุกวัน อาสา มาทำ ไม่ได้ต้องการเงินเลยสักบาทนะเว้ย เราไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นแต่พวกกูเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์เราต้องช่วยเหลือกัน หมายังช่วยเหลือกันเลย อันนี้แนะนำวิธีการจัดการนะครับโรงพยาบาลสนามหนึ่ง ก่อนที่ส่งผู้ป่วยเช็คด้วยว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิดเนี่ย มีติดเชื้อ HIV หรือเปล่า ต้องแยกนะ พวกเรานึกไม่ถึงใช่ไหม แต่จะมาลำบากอะไรอาสาที่อยู่ในซึ่งผมประสบกับตัวครับ เขาไม่ผิด บางคนไม่กล้าพูดบางคนพูดว่าผมเป็น HIV นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือ ผู้ป่วยที่มาติด โควิดแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนติดเตียง เดินไม่ได้ขาสั่นพับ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  ลูกหลานอยากจะเข้ามาไม่ได้ทิ้งแต่เข้ามาไม่ได้ ไม่มีรถเข็น รถเข็นหนึ่งคันต่อโซนหนึ่งโซนซึ่งผู้ป่วยเป็นร้อย เพียงพอไหม หมอเมื่อคืนผมเห็นหมอช่วยชีวิตคนที่ผมรู้จักคนที่ผมอุ้มลงมาจากรถไอ้ลามี127ด้วยและพี่ชายผมอีกคนหนึ่ง ไม่หยุดไม่หย่อนผมเข้าไปผมบอกหมอผมช่วยอะไรได้ผมขอช่วยนะ ผมใส่ถุงมือผมเซฟทุกอย่าง ช่วยถือยาช่วยถืออะไรหมอ 7-8 คนทำงานสักพักหนึ่งวิ่งไปทางนั้นวิ่งไปทางนี้ ไม่หยุด ไม่หยุดเลย คิดได้นะคิดนะครับขอโทษนะครับคุณพี่อนุทิน คุณพี่มีสิทธิ์จัดการไม่ใช่ว่าสั่งให้เป็นอย่างนั้นชี้นกให้เป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ เราต้องมาแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้แล้วว่ามันวิกฤตจริงๆบางคนติดโควิด แล้วเป็นจิตเวชอย่างบนหน้าผมเนี่ยตรงเนี้ย ซึ่งเราอาสาผมขอโทษนะ ขอไม่ถ่ายผู้ป่วยจิตเวชตอนนี้นะครับ อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้ พังข้าวพังของ ต้องแยกนะรับผู้ป่วยเขาไม่ผิดนะเขาโรคจิตแต่จะมารวมกับผู้ป่วยดีๆไม่ได้คนแก่นอนอยู่ไปบีบคอเงี้ยตายหาขึ้นมานี่ผมเอามาผูกมัดไม่อยากจะลงสื่อข่าวด้วยกับเตียงเนี่ยเพื่อจะรอผมเลยประสานบอกว่าให้คุณพยาบาลเนี่ยโทรไปที่โรงพักผมก็สงสารตำรวจอีกอะเดี๋ยวติด เอาแบบนี้ใส่ชุด PPE มา หารถสักคัน สยบความคุ้มคลั่งไอ้รถที่พวกคุณเอามาขังพวกผมตอนชุมนุมกันน่ะ เอาขึ้นไปอยู่ก่อน นะ ตอนนี้วิกฤตมากขอได้ไหมบุษราคำตรงเนี้ยพนักงานที่นี่ผมขอเลยครับตอนนี้ผ้าทิชชู่ล้างขี้เนี่ยไม่พอยาคนที่ไลฟ์สดนะครับเกี่ยวขี้ราดในนั้นบุษราคำ ผมถือว่าขอให้ลบออกนะครับ ที่นี่ทำเป็นร้อยครั้งก็ไม่พอเพราะหนึ่ง คนแก่คนเฒ่าเดี๋ยวขี้ราดเดี๋ยว เวลาเขาสะอาดคุณไม่ไปดู ผ้าเช็ดตู้ไม่พอบางที ใครก็ได้นะ ผมขอนะเอารถ10 ล้อมาลงเลยรถทหารก็ได้ใครจะไปจากของรวมมาเลยมาลงแล้วนั่งอยู่ในรถเดี๋ยวพวกผมไปโกยลงมาจากรถเองเสร็จแล้วพวกคุณไปหานี่แหละน้องๆผมที่นิมิบุตรก็ได้ ให้เขาฆ่าเชื้อเอาอะไรเอาพ่นฆ่าเชื้อให้ไม่ต้องลงจากรถ หรือติดต่อไปทางมูลที่ร่วมกตัญญูของผมก็ได้ นะ พี่หงวนก็ได้หัวหน้าเขตอาสาเหนือที่พร้อมที่จะพ่นไอ้ในคุณได้หรือพี่จ้ำเหนือ16พี่ต้อมก็ได้โปน20สามารถที่พ่นยาพ่นอะไรคุณได้ รถจะมาบริจาคของรถจะฝากของที่จะเป็นก็ไม่ได้ คิดให้ดีนะการจัดการหนึ่งผู้ป่วยนี่เดินไม่ไหวทั้งนั้นเลยแต่ห้องน้ำเป็นบันไดขั้นรถเข็นเข็นไม่ถึงทำไมราวเหล็กก็ไม่มี รู้ไหมว่าวันนี้ลื่นล้มกี่คนแล้วที่ผมต้องช่วย ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ อาสาที่อยู่นอกที่จะมาแสดงตัวเยอะ มีอาสาคนหนึ่ง พ่อของอาสาปอเต็กตึง มาถึง โทรสั่งลูกเลยเอาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาล้างห้องน้ำถามว่าล้างไหมล้างกันทุกวันแต่ล้างกันไม่ไหว ระบบการจัดการก่อนจะตั้งโรงงานสนามคิดให้ดีก่อน ว่าคนที่เนี่ย ศึกษาให้ดีก่อนว่าเวลาป่วยเป็นโควิดแล้วอาการจะเป็นยังไงต่อไปอะไรยังไงต่อไป โซนออกซิเจนต้องมีมากพอไหมต้องมีครับผม คนบางคนเห็นว่าเตียงว่างต้องว่างไว้ เผื่อคนวิกฤตหายดีแล้วก็ต้องมาเตียงธรรมดาเพื่อที่ ICU เนี่ยว่าง ให้คนที่เพิ่มการวิกฤตเข้ามาใหม่อีก ผมไม่รู้จะพูดไงว่าเอาแบบนี้ดีกว่าพี่อนุทินใส่ชุด PPE ใส่ชุด PPE มาเลยหรือคนเกี่ยวข้องสาธารณสุขสปชหรืออะไรก็ได้ใส่ชุด PPE ขับรถวีออสธรรมดาญี่ปุ่นนะมาจอด นะบอกว่าปอผู้ป่วยโควิดมาส่งแล้วลงมาเดี๋ยวผมพาเดินดู นะแล้วมานอนกับผมในเนี้ย2 วัน มานอนกับผมในนี้2 วัน นะ ดูซิเวลาคืนเป็นยังไงบ้างคนป่วยเป็นยังไงบ้างอะไรกันบ้างบางคนคนแก่ฉี่บนที่นอนฉี่เลอะเทอะฉี่ทุกอย่างแพมเพิร์สฉีกทิ้งกระจายขี้ป้ายเต็มไปหมด จะทำโรงพยาบาลสนามศึกษาให้ดี ถามผมก็ได้ นะ ผมคิดว่านะตอนนี้ถึงขั้นวิกฤตหนักแล้วนะครับ ข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรง คุณจะดีแต่ว่าเฮ้ย เราช่วยคนโควิดไว้มาส่ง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 ถามว่าที่รองรับมีไหมวะ ที่รองรับมันพอไหมวะ เอามาส่ง คุณก็จบแค่ตรงนั้นแต่คนที่อยู่เนี่ยยาวนะครับผม เมื่อคืนผมไม่ได้นอน เสียใจ แต่ ไม่ท้อไม่ถอย ผมอยู่กับคนตายมา30 กว่าปีกับร่วมกตัญญู ผมเห็นจนชิน แต่สะเทือนใจที่สุดในยุคโควิดนี่แหละครับผมมันมาไม่รู้ตัวความตาย สำหรับ VIP ไม่ต้องพูดถึงคุณไม่รู้จักหรอกความลำบากในโรงพยาบาลบุษราคัมเป็นยังไง พวกมีเงินที่รักษาในโรงพยาบาลชั้นหรูๆไม่รู้หรอก ต้องคนอย่างผมสิ30 บาทยังไม่มีสิทธิ์เลย ผมก็กลัวตายเพราะผมมีครอบครัว คุณอย่าหาว่าเขาสีเขียวเดินได้พูดได้ เมื่อวานก็พูดได้เดินได้วันต่ออีก2 วันเขาตายแล้วอะ หมอใช้โทรศัพท์มา เอายามาส่ง ถามว่าคนไข้ เป็นผมผมก็วิตกจริตนะเว้ย ไอ้เหี้ยโทรมาบอกเอามึงกินอย่างนี้งี้ ลองไปดูไหมไงลองมึงไม่มีเงิน ไม่มีที่ไปอยู่กับบ้าน กินฟ้าทลายโจรเข้าใจการฟ้าทลายโจรก็โอเค กระชายปั่นก็โอเคแต่ถ้าคนเป็นแล้วกูไม่โอเคเพราะผมโดนมาก่อน ผมอยู่7 วันในห้องไม่รู้ทำไง ผมคิดว่าผมแข็งแรงผมไม่อยากจะไปเปลืองเตียงจนกระทั่งไม่ไหวคานผมไอเป็นเลือด แฟนผมอยู่ดีน้ำกำดาวเลือดออกผมก็กำเลือดออกผมไม่ไหวแล้วมาหายใจไม่ออก จนกระทั่งพระเจ้าให้ผม ดีขึ้น วันแรกที่ผมดีขึ้น ผมช่วยเขา ผมสงสารนะสงสารทุกฝ่าย คุณอยู่VIP มีโรงพยาบาลหรูๆคุณไม่รู้หรอกว่าพวกเราเป็นยังไง ผมไม่รู้จะพูดให้พวกคุณคิดได้ยังไงรีบสร้างซะ นะผมไม่มีความรู้มาช่วยคิดหน่อย ตอนนี้ใครมีวีลแชร์เอามาให้บุษราคำหน่อย ใครมีน้ำใครมีผ้าทิชชู่เอามาให้บุษราคำหน่อยและขอแรงการจัดการการฝากของให้หน่อยว่าต้องทำยังไง มันสำคัญกับคนที่อยู่ที่นี่บ้างเหมือนกัน จิตโรคหมอจิตเวชหรือสายด่วนจิตเวชโทรไปไม่มีใครโทรไปหรอกครับ นะและแก้ไข การปรึกษาเกี่ยวกับ ส่งต่อหรืออะไรก็ได้ที่รองรับเนี่ย นะคุณต้องดูแลให้ดี ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าจากใจกูว่า วันนี้เข็นศพคนตายเมื่อเช้าทั้งหมด8 ศพและเหลืออีก2 ศพอยู่ข้างใน ตาย โดยไม่คาดคิด การงานพระเจ้า แต่ตอนนี้คนที่ยังไม่ตายเราจะเอาไงกันครับฝากให้คิดนะครับ ฝากความคิดถึงของรัฐมนตรี อย่าโทษแก่กระทรวงศึกษาธิการตอนนี้งบตรงไหนเอามาลงตรงนี้ก่อน เชื่อผม ขอบคุณครับและทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านอย่าเพิ่งมัวทะเลาะกันมาช่วยพวกผมก่อนครับ